날개를 펴면 난 어리기는 한가 봐. 눈앞에 두고도
แค่เพราะว่าใจมันบอกอาจไม่ค่อยพอฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจไม่ตรง ให้รู้สึกดีที่มีเธอ
บีแม่ตรงนี้ ยกต่ำดาแบบนี้เลยบีเล่ได้ ไม่มาไอ้จุ้งอะมา มึงบีแบบนี้เลย ไม่มึงบีแบบนี้ อ๋อแล้วไง
ค้างไว้ เริ่มได้ต่อ ต่อต่อไม่ต้องค้าง
เอาตอนนี้มึงที่ตั้มบาปจ้าก้าวต้องก้อ ลุกงง
ค้างไว้ ต่อได้ ค้างไว้ ต่อได้ ต่อ
หวังแต่งกับพุ่งหวังแต่งกับพุ่งมึงทำอะไร ผมแปลกหลอดเอาหนึ่ง สอง โอ้ก้นเขาไปคือเมนมั้งมึงทำแบบนี้ อ๋อ ก้นเขาเป็นเมน
ไม่ ยายมึงกันต้องทำแบบนี้
เออเออ ก้นเขาเป็นเมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยกไอ้ก้นเออ ก้นเขาเป็นเมน อีเอ้ร้านส่วนตัวมันไม่ดี
ต่อได้ไม่ต้องค้าง
มาดูคู่นี้มัน
เออน้องนั่งน้อง น้องมารอบกัน
ตัว มันจ่อย
มา
เดี๋ยวไปได้นะ
ฮะ
มาเลย เราจะสอนเจ็บแรง
กันวันนี้มึงไม่รอดแน่
นี่คือกันนะ
กันนะนู ได้แล้ว
ยัง
ก็ไม่แน่หรอกไอ้แสง
วันนี้มึงไม่ตายจริงๆ
เงียบ ตายจริง
ๆ
เอาไว้เอาไว้
สองเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวเอ้า
กัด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 
ไอ้น้องหยุดก่อน สามสองหนึ่งโอเค
ไอ้แช่
เริ่มได้
ไอ้กันวันวันนี้แกจะได้พบกับลูกน้องของข้าใหม่ ก็มาเว้ย
เบื่อแล้ว โอ้ยเยดู
มานี่มานี่มานี่
มาเดมาเดกันนี่ เฮ้ย มึงตั้งสูง ไอ้จัดการนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซองจัดการมันไอ้ซองจัดการมัน
ไอ้แค่
โอ้ยเจ็บนะ
ไอ้ซอง เร็วหน่อยเว้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้วันวันที่เร็วหน่อยเว้ย จัดการมัน
เอ้ย คุณตายจะลาลั
โอ้ย
ตาย เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเว้ยร่อย
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเว้ย รีบไป ไปไปเว้ย
ไอ้พวกนั้นก็
กันเก็บมาหาข้าไปซะ
ใส่ลมใส่ลมใส่ลมหน่อยใส่ลมหน่อย
โอ้ย
เออแรงกว่านี้แรงอีกสมบทบาทหน่อย
โถ่ เอ็งมันอยากเข้าก็มาที่บ้าน
ปิดปิดปิดเอาไว้
เดี๋ยวเราบอกเอง เอาไหมติดติดติดเนี่ย
ก้นของไปดู
คัด
ก็ไปไหม
เออ สุบันนันนาทีเออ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 
โอ้ย
เออเนี่ยบดอมในนี้ก็ได้นี่
เออพี่กำลังไป
น้าไปไว้
เบื้องหลังไม้กูเลย
เนี่ย
เอาไปเทียบกับโจกผม
ห้าง
โถ่แกฝีมือไม่ใช่ย่อยเลยนะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าเสี่ยง
กัน แรงกาจะจริงแล้วนะ ก่อนครับคุณแม่
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
กัน วันนี้เองเจ้านี่ได้เห็น เพลงแฝกชุดตาของข้า
อ้าวเพลงของแฟน
จับตาเลยได้ไหมกูแฟกเดี๋ยวนี้ จับตาไปดีๆ โอ้โห
โอ้ย
มันทำยังไงวะ ต้องรออย่างเจ็บวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นในนู่นเลยนะ ร้อย
กัน
ทำได้ไงวะ ก็บอกแล้วว่าข้าไปฝึกมาใหม่แล้ว
เหรอ
ใช่
ยังทรมาน และยังทุกข์ทน ติดอยู่ในความสับสนไม่มีทางไป เมื่อเวรกรรม ที่เคยได้ทำ ยังตามมาหลอกมาหลอนข้างในจิตใจ ยังเวียนละวน ในความมืดมน ดำดิ่งลงสู่หุบเหวของความหลอกลวงปากก็พูดไป แต่ในหัวใจ มันยังตะโกนลำลองฟ้องใจตัวเองเมื่อเสียงหัวใจมันบอกซ้ำๆว่าความจริงเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ตายจะหวาดระแวงไปอีกเท่าไร จะหลบหนีมันไปยังไงหนีมันไปจนตายความเป็นจริงในใจหนีเท่าไรก็
โอ้ย
ตาย เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเว้ยร้อย
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเว้ย รีบไป ไปไปเว้ย รีบไป ไปไปเว้ย
ไปยังไงหนีมันไปจนตาย ความเป็นจริงในใจ
แต่เล่นแต่เล่นมันแต่เล่น
หนีเท่าไรก็ไม่พ้น ชีวิตโดนลิขิตกันทุกคน หนีไม่พ้นโชคชะตา